จังหวะชีวิตของ ‘หวัง ชวนฟู่’ เด็กกำพร้ายากจนสู่ราชารถ EV แห่ง BYD ผู้พลิกโฉมอุตสาหกรรมรถยนต์ The Moment รายการที่ถอดจังหวะชีวิตผู้คนบนโลกเพื่อเรียนรู้และประยุกต์นำไปสู่ก้าวใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้น ‘หวังชวนฟู่เกิดเมื่อปี 1966 ในครอบครัวชาวนายากจนที่มีลูกมากถึง 8 คน บ้านเกิดของเขาอยู่ในเมืองวูเว่ย มณฑลอานฮุย เมื่อ ‘หวังชวนฟู่อายุได้ 13 ปี พ่อของเขาก็จากไปด้วยโรคมะเร็งตับ ทำให้ทั้งครอบครัวลำบากมาก แม่ของเขาต้องกลายเป็นเสาหลักแทนพ่อ พี่สาวต้องทยอยออกเรือน พี่ชายก็ต้องออกจากโรงเรียนเพื่อมาช่วยทำมาหากิน ส่วนน้องสาวคนเล็กต้องถูกยกให้ครอบครัวอื่นทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นให้ ‘หวังชวนฟู่อยากเปลี่ยนชะตาชีวิตของตัวเองและครอบครัว เขาจึงมุ่งมั่นตั้งใจเรียนมากกว่าเด็กคนอื่นๆ เขาตั้งใจว่าพอจบชั้นมัธยมต้นเขาจะไปเรียนต่อสายอาชีพ แต่ปีนั้นแม่ของเขาเสียชีวิตพอดี เขาต้องทิ้งการสอบและรีบกลับบ้าน จึงพลาดโอกาสที่จะเข้าเรียนสายอาชีพไปอย่างน่าเสียดายในวัย 15 ปี ‘หวังชวนฟู่ไม่อยากจะเป็นภาระพี่ชายและพี่สะใภ้ที่กำลังสร้างครอบครัว เขาตั้งใจว่าจะเลิกเรียนและทำงานหาเลี้ยงตัวเอง แต่พี่ชายกับพี่สะใภ้ไม่ยอมค่ะ ยืนยันให้เขาตั้งใจเรียนและสอบเข้ามหาวิทยาลัย เพราะหวังให้เขานำพาครอบครัวหลุดพ้นจากความยากจน พี่ชายกับพี่สะใภ้ต้องทำงานอย่างหนัก เจียดเงินสัปดาห์ละ 10 หยวนเพื่อส่งเขาเรียนมัธยมปลาย เงินก็หายาก วันดีคืนดี บ้านของพวกเขาก็ถูกพายุพัดถล่มพี่ชายกับพี่สะใภ้ไม่เหลือเงินให้เขาไปเรียน พี่สะใภ้ต้องบากหน้าไปยืมเงินเพื่อนบ้าน ทีละบ้านทีละบ้าน จนได้เงิน 4 หยวนเพื่อให้เขาไปเรียนในสัปดาห์นั้น ในที่สุด ‘หวังชวนฟู่ก็สร้างปาฏิหาริย์โดยสอบเข้าเรียนที่ Central South University of Technology ในสาขาวิชาเคมีแบตเตอรี่โลหะได้สำเร็จ หลังเรียนจบปริญญาโทเขาก็ทำงานเป็นนักวิจัยสถาบันวิจัยโลหะนอนเฟอรัสและได้เลื่อนตำแหน่งเป็นระดับรองผู้อำนวยการในวัยเพียง 26 ปี ตอนนั้นเขาคิดว่าตัวเองจะเดินหน้างานด้านวิชาการเพื่อให้ความรู้คนรุ่นต่อไป แต่จังหวะชีวิตของนักวิชาการผู้นี้ก็เปลี่ยนไปค่ะ เพราะว่าในปี 1993 ต้นสังกัดของเขาต้องร่วมงานกับเป่าสตีลกรุ๊ป ซึ่งเป็นผู้ผลิตเหล็กรายใหญ่ของจีน ทั้งสองฝั่งต้องทำงานร่วมกันในโครงการที่เกี่ยวกับการจัดตั้งบริษัทผู้ผลิตแบตเตอรี่นิกเกิลไฮโดรเจนในเมืองเซินเจิ้นตอนนั้นเองที่ ‘หวังชวนฟู่ได้รับมอบหมายให้เดินทางไปที่เมืองเซินเจิ้นเพื่อไปดูแลการก่อตั้งบริษัท เมื่อมาถึงเซินเจิ้น ‘หวังชวนฟู่ตื่นตาตื่นใจกับบรรยากาศการแข่งขันทางธุรกิจที่คึกคัก แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับปักกิ่ง จังหวะนั้นความฝันในการเป็นนักวิชาการของเขาเริ่มจางหายไปค่ะ และถูกแทนที่ด้วยความฝันในการทำธุรกิจ โอกาสสำคัญมาถึงในปี 1994 เมื่อญี่ปุ่นหันหลังให้อุตสาหกรรมแบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียมแบบดั้งเดิม เพราะความกังวลในประเด็นสิ่งแวดล้อม ‘หวัง ชวนฟู่รู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงนโยบายของญี่ปุ่นจะทำให้โลกเกิดช่องว่างระหว่างอุปสงค์และอุปทานที่สำคัญสำหรับแบตเตอรี่ที่ใช้ในอุปกรณ์ไฟฟ้า และใครที่สามารถครอบครองอุตสาหกรรมนี้ได้ มีโอกาสที่จะกอบโกยได้มหาศาล เขาไม่รอช้าค่ะ รีบเสนอให้ต้นสังกัดเข้าไปลงทุนในอุตสาหกรรมแบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียม แต่ด้วยความเข้มงวดของระบบรัฐวิสาหกิจจีนในยุค 90 ทำให้ข้อเสนอของเขาไม่ได้รับการตอบสนอง ‘หวังชวนฟู่ในวัย 28 ปีไม่ยอมพลาดโอกาสทองค่ะ หลังจากนอนคิดมาหลายคืน ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจลาออกจากอาชีพที่มั่นคง เพื่อเริ่มต้นทำธุรกิจของตัวเอง ทั้งที่เพิ่งจะแต่งงานได้เพียงไม่นาน และภรรยาก็กำลังตั้งครรภ์แต่การทำธุรกิจไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะ ‘หวังชวนฟู่ไปกู้เงินที่ธนาคารหลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จ สุดท้ายเขาต้องไปยืมเงินลูกพี่ลูกน้องที่ทำงานด้านการเงินเป็นจำนวน 2,500,000 หยวน เพื่อเป็นเงินทุนเริ่มต้น เขาตั้งโรงงานขนาดเล็กที่มีพนักงาน 20 คนในเมืองเซินเจิ้นได้สำเร็จ ก่อนที่ต่อมาชื่อของโรงงานแห่งนี้จะดังกระหึ่มไปทั่วโลกในนาม BYD เพื่อพัฒนาแบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียมให้ได้โดยเร็วที่สุด ‘หวังชวนฟู่ต้องอุทิศทั้งชีวิตให้กับโครงการนี้ แม้ในช่วงเวลาที่ลูกสาวลืมตาดูโลก เขาก็ไม่ได้ไปให้กำลังใจภรรยาที่โรงพยาบาล ด้วยความที่เงินทุนมีจำกัด ‘หวังชวนฟู่ต้องแก้เกมด้วยการใช้แรงงานคน ซึ่งเป็นทรัพยากรราคาถูกของจีน แม้จะมีเงินเพียงน้อยนิด แต่เขาก็สามารถสร้างสายการผลิตที่สามารถผลิตแบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียมได้วันละ 4,000 ก้อน ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างความได้เปรียบในแง่ต้นทุนเป็นอย่างมาก จึงไม่แปลกเลยค่ะที่แบตเตอรี่ของ BYD จะมีความสามารถในการแข่งขันสูง และชิงส่วนแบ่งการตลาดได้อย่างรวดเร็ว ภายในปี 1997 BYD สามารถผลิตแบตเตอรี่นิกเกิลแคดเมียมได้ 150 ล้านก้อน กลายเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ที่สุดของจีน และใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลก เพียง 3 ปีหลังการก่อตั้ง ในปี 2000 ‘หวังชวนฟู่ใช้โมเดลเดียวกันนี้ในการพัฒนาแบตเตอรี่ลิเธียม และประสบความสำเร็จในการเป็นซัพพลายเออร์แบตเตอรี่ให้กับ Motorola Nokia และ TCL ขึ้นแท่นผู้ผลิตแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือรายใหญ่อันดับ 2 ของโลกอย่างรวดเร็ว รองจากซันโยของญี่ปุ่นเท่านั้น ในปี 2002 หรือ 7 ปีหลังการก่อตั้ง BYD ที่ย่อมาจาก Build Your Dream ก็ได้เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง ขณะที่ชื่อของ ‘หวังชวนฟู่ติด 50 อันดับแรกของรายชื่อบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในจีน จากการจัดอันดับโดย Forbes ต่อมาในปี 2003 BYD ก็แซงหน้าซันโยของญี่ปุ่น กลายเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่รายใหญ่ที่สุดของโลก แต่ ‘หวัง ชวนฟู่ไม่หยุดเพียงเท่านั้นค่ะ เขามองว่าถึงแม้ BYD จะครองส่วนแบ่งตลาดแบตเตอรี่โทรศัพท์มือถือทั่วโลก แต่มูลค่าผลผลิตต่อปีก็อยู่ที่ไม่กี่หมื่นล้านเท่านั้น หลังจากไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนเขาก็มุ่งหน้าไปที่อุตสาหกรรมใหญ่ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว นั่นก็คือรถยนต์ คนในบริษัทก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับไอเดียของเขาเท่าไหร่ แต่ไม่มีใครกล้าคัดค้าน เพราะที่ BYD คำพูดของ ‘หวัง ชวนฟู่ถือเป็นคำสั่งเด็ดขาด เดือนมกราคมปี 2003 BYD ไปซื้อหุ้นบริษัทผลิตรถยนต์รายเล็กมาเป็นบริษัทลูก และเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น BYD Auto เหตุการณ์นี้ส่งผลให้ราคาหุ้นของ BYD ร่วงหนัก และในเวลาไม่นาน ‘หวัง ชวนฟู่ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมใครๆก็ไม่เห็นด้วยกับการที่เขาจะกระโจนเข้าสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ เพราะการผลิตแบตเตอรี่กับการผลิตรถยนต์เป็นโมเดลธุรกิจที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ การผลิตแบตเตอรี่เป็นการทำธุรกิจแบบ B2B ส่วนการผลิตรถยนต์เป็นการทำธุรกิจแบบ B2C แต่ ‘หวัง ชวนฟู่ก็ไม่ถอดใจนะคะ เขายังคงมุ่งเน้นไปที่การวิจัยและพัฒนารถยนต์รุ่นใหม่ๆ อย่างเช่นรุ่นที่ใช้ชื่อรหัสว่า 316 แต่ปรากฏว่าดีลเลอร์ที่มาชมรถรุ่นนี้ต่างพากันส่ายหัวและเดินจากไปเงียบๆ ต่อมารองประธานฝ่ายขายของบริษัทบอกว่าดีลเลอร์ที่มาชมรถรุ่นนี้รู้สึกกลัวจนน้ำตาไหล คืนนั้น ‘หวัง ชวนฟู่เลยตัดสินใจยกเลิกโครงการ 316 และเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด นำไปสู่การออกแบบรถยนต์ใหม่ในชื่อ F3 ในเดือนกันยายนปี 2005 ถ้ามองแวบแรกหลายคนบอกว่าหน้าตามันดูคล้าย Toyota Corolla มาก แต่ราคาขายถูกกว่าครึ่งหนึ่ง เพราะ BYD ใช้แรงงานคนทดแทนแขนหุ่นยนต์ เช่นเดียวกับการผลิตแบตเตอรี่ ในเวลาไม่ถึง 1 ปียอดขาย F3 ก็ทะลุแสนคัน กลายเป็นรถยนต์จีนที่ทำยอดขายแตะหลักแสนได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ สถิติที่น่าพอใจนี้ทำให้ ‘หวัง ชวนฟู่กล้าประกาศว่า BYD จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้ผลิตรถยนต์อันดับหนึ่งในจีนภายในปี 2015 และเป็นอันดับหนึ่งของโลกภายในปี 2025 แต่ความจริงแล้วการผลิตรถยนต์ทั้งเครื่องยนต์สันดาปและไฮบริดปลั๊กอินเป็นเพียงการกรุยทางของ ‘หวัง ชวนฟู่เท่านั้น เพราะเป้าหมายที่แท้จริงของเขาคือการพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งต้องใช้แบตเตอรี่นั่นเอง แต่เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าในเวลานั้นถือว่าล้ำไปมากค่ะ ‘หวัง ชวนฟู่ทำได้เพียงขายรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน และเอากำไรไปพัฒนารถยนต์ไฟฟ้า จังหวะสำคัญเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อเขาได้รับการแนะนำให้รู้จักกับชาลีมังเกอร์ นักลงทุนคู่หูวอร์เรน บัฟเฟตต์และท้ายที่สุดบัฟเฟตต์ก็ตกลงซื้อหุ้น 10% ของ BYD ด้วยอิทธิพลของบัฟเฟตต์ทำให้ BYD ได้รับความสนใจจากสื่อทางการเงินระดับโลกอย่างรวดเร็ว ราคาหุ้น BYD พุ่งสูงขึ้น ปี 2009 เป็นปีที่ธุรกิจและความร่ำรวยของ ‘หวัง ชวนฟู่มาถึงจุดสูงสุด แต่ในปี 2010 BYD เกิดปัญหาขาดแคลนเงินสดอย่างรุนแรง ตามมาด้วยปัญหาคุณภาพรถ ปี 2012 ‘หวัง ชวนฟู่ผู้ขึ้นชื่อเรื่องความดื้อรั้นได้ออกมายอมรับความผิดพลาดต่อสาธารณะ หลังจากนั้นเขาก็มุ่งเน้นที่การปรับปรุงคุณภาพรถให้ดียิ่งขึ้น โชคดีที่จังหวะนั้นรัฐบาลจีนเริ่มสนับสนุนการใช้รถยนต์ไฟฟ้าพอดี BYD จึงค่อยๆฝ่าพายุได้สำเร็จ แม้จะไม่สามารถเป็นเบอร์หนึ่งในจีนได้ตามระยะเวลาที่ประกาศไว้ แต่ ‘หวัง ชวนฟู่ก็บรรลุเป้าหมายเริ่มแรกแล้ว เพราะในปี 2015 BYD ได้จำหน่ายรถพลังงานใหม่ได้กว่า 60,000 คัน ครองส่วนแบ่งตลาด 11% ทั่วโลก ทำให้ BYD เป็นผู้นำระดับโลกในด้านรถยนต์พลังงานใหม่ ปี 2020 ‘หวัง ชวนฟู่เขียนประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยการเปิดตัวแบตเตอรี่ Blade ที่ช่วยหนุนการเติบโตของ BYD ในแวดวงรถยนต์ไฟฟ้า Blade เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตที่ผู้ผลิตหลายรายยกเลิกผลิตไปแล้ว เพราะว่ามีน้ำหนักมากเมื่อเทียบกับพลังงานที่ให้ แต่ BYD บอกว่าแบตเตอรี่ Blade ของบริษัทให้พลังงานสูงและปลอดภัยมาก ปีเดียวกันนั้นเอง BYD ก็ขายรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ได้กว่า 130,000 คัน ขณะที่ในปี 2023 BYD ขายรถยนต์ไฟฟ้าและไฮบริดได้ 3 ล้านคัน ทำรายได้ 85,000 ล้านดอลลาร์ ปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้ากลายเป็นแหล่งรายได้สำคัญของ BYD เป็นที่เรียบร้อย และบางจังหวะก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าสูงสุดในโลก นี่คือจังหวะชีวิตของ ‘หวัง ชวนฟู่ ราชารถ EV แห่ง BYD ผู้พิสูจน์ให้ทั้งโลกเห็นว่า เมื่อความมุ่งมั่นตั้งใจหลอมรวมกับวิสัยทัศน์อันกว้างไกล อะไรก็เกิดขึ้นได้ พบกับ The Moment ได้ใหม่ในทุกแพลตฟอร์มของ The People สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ